เมื่อเร็วๆนี้พลเอกสุวิทย์ เกตศรีผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงกองบัญชาการกองทัพไทยได้เยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลคลอง 6 อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนกับศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงกองบัญชาการกองทัพไทยและส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาขยายผลพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนระดับชุมชนโดยศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้เริ่มต้นในปีพุทธศักราช 2556 จากความร่วมมือของสมาชิกเพียง 7 คนนำโดยนางสาวเพ็ญวดีขำเปียใช้ที่ดินส่วนตัวดำเนินกิจกรรมด้านเกษตรตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่จัดหาทุนจากสมาชิกในชุมชนตั้งขึ้นมาเป็นกองทุนหมุนเวียนในช่วงแรกและต่อมาได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐเอกชนและสถาบันการศึกษาสนับสนุนองค์ความรู้ทำให้มีรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ส่งเสริมการเกษตรที่สมาชิกมีส่วนร่วมรวมถึงการสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยการต่อยอดพระราชปณิธานในการพัฒนาพื้นที่ตามต้นแบบของโคกหนองนาซึ่งนอกจากจะได้รับประโยชน์ทางการเกษตรแล้วยังได้พัฒนาพื้นที่ชุมชนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อีกด้วย จากนั้นได้เยี่ยมชมโครงการของศูนย์การเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหมู่ที่ 8 ตำบลคลองหลวงซึ่งนายสกลกายเพชรผู้ใหญ่บ้านได้สละที่ดินส่วนตัวจำนวน 3 ไร่ให้แก่ชุมชนร่วมสนองพระราชดำริดำเนินการตามต้นแบบของโคกหนองนาอีกโครงการหนึ่งทั้งนี้พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดมอบนโยบายให้กองบัญชาการกองทัพไทยสนับสนุนการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในการสร้างความสุขให้แก่ครอบครัวและชุมชนซึ่งเป็นพื้นฐานของการพัฒนาระดับประเทศในอนาคต
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ